มานี่เลย อาป้าถือให้เขาดิเดี๋ยวเขา ถือก่อนเขาจะไปจัดการนางอ่ะเอาไปดูให้เขาหน่อยเดี๋ยวจะจัดการเดี๋ยวจะโดนซ้อมแป๊บหนึ่งถ่ายให้ด้วย ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย เดี๋ยวโดนนะลุกขึ้น
ไม่กลัวแม่
ไปหาป้าเลย
กลัวแม่
เช็ดมือด้วยสกปรก
อย่าถ้านอนอ่ะโดนมดกัด
เดี๋ยวหัวโขก
มดกัดลุกขึ้น ลุกขึ้น
จะต่อต้านต่อต้าน
ลุกขึ้น
ไม่ธรรมดาเหรอไป
บอกให้ลุกขึ้น ลุกขึ้น เห็นไหมแม่ตาเหลือกแล้วเห็นไหม
น่ะ
ลุกขึ้นโดนหยิกนะ ลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้น มดกัดแล้วเห็นไหมนอนไม่รู้เรื่องอ่ะ มดกัดแล้วนอนไม่รู้เรื่องอ่ะไป